ชายคนหนึ่งมันขี้อายมาก
ขี้อาย
มันไปแอบชอบผู้หญิง
เออ
ไม่กล้าคุยกับเขา
อ๋อ
ผู้หญิงเดินไปไหนมันก็แอบมองตลอดเลย
โอ้โห
ทีนี้ผู้หญิงก็รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้แอบมอง
เออ
ผู้หญิงวันนั้นผู้หญิงก็เลยไม่ออกจากบ้าน
นั่น
ผู้ชายก็ไม่ออกมามันก็ทนไม่ไหวมันคิดถึงเขามันก็ตามเขาไปถึงบ้านเลย
เออ
ไปแอบอยู่ข้างรั้วบ้านชะเง้อมองอยู่นั่นน่ะ
อยากเห็น
พอดีผู้หญิงมันอ้อมมาข้างหลังมันก็เลยแกล้งหยอกเล่นบอกแอะแต่คนนี้มาตามจีบฉันเหรอผู้ชายบอกกระดอแน่กูมาหาจิ้งหรีดหรอก
อ้าว
รักเขาแท้
เขาว่าขี้อายคนขี้อาย
ๆขี้อายเออพูดถึงอีกเรื่อง
ทำไมอ่ะ
ผู้ชายขี้อายเหมือนกันอีก
อาย
มีแฟน
แฟน
พาแฟนไปนั่งคุยที่สวนลุม
อ๋อ
ทีนี้นั่งเสือกเอามือไปเท้าขี้เข้า
อ้าว
มันก็อายยกขึ้นก็ไม่ได้
ไม่ได้
ยกขึ้นผู้หญิงก็รู้
เออ
มันก็เลยออกกลอุบายบอกน้องเชื่อไหมในเมืองไทยเนี่ยพี่ไปเที่ยวมาหมดแล้ว
นะ
ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือ
อะไรวะ
ถูอะถูให้ออก
เริ่มเช็ด
ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือ ทางใต้ อีสานที่ไหนที่ไหนก็ไปมาหมดแล้ว เหลือแต่สวรรค์ยังไม่ได้ไป ดมว่ากลิ่นไปหรือยังไง